สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะ พบกันอีกแล้วในคลิปแบบ Random นะจ๊ะ คลิปนี้อามาหัวข้อของเราในวันนี้นะจ๊ะ เมื่อ อี พี ที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าใครได้ดูเนาะเราจะทำหัวข้อเกี่ยวกับอิทธิพลในตัวเรานะคะ ว่ามีอิทธิพลต่อคนอื่นไหมคราวนี้มาส่องจิตส่องใจเขาคนนั้นบ้างดีกับดีกว่าค่ะว่าตัวคุณเนี่ยนะคะมีอิทธิพลต่อใจเขาไหมแค่ไหนนะจ๊ะเออถ้ามีมีแค่ไหนมาพร้อมแล้วไปดูกันเลย แม่หมอขอห้าใบจ้ะ คุณมีอิทธิพลต่อเขานะคะ แค่ไหน ใบแรกอะไรเอ่ยควีนถือถ้วยนะคะค่อนข้างหมกมุ่นเนาะค่อนข้างแบบว่า โฟกัสอ่าโอเค ค่อนข้างค่ะค่อนข้างมีอิทธิพลต่อใจเขามาก คือ คุณอาจจะเป็นคนที่ดีแบบดีกับเขามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้เขาเหมือนแบบว่า รักรักและเอ็นดูคุณอะไรอย่างเงี้ยรักและเอ็นดูชอบในความอ่อนโยนอะไรของคุณอย่างเงี้ยเออนั่นแหละไอ้ความใจดีของคุณอ่ะมันทำให้เขาเหมือนกับแบบว่ารู้สึกดีมากๆในเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณหรือว่าอยู่กับคุณอะไรแบบนี้นะคะอ่า คุณมีผลต่อการกระตุ้นจิตใจของเขาอืมเมื่อวันไหนที่คุณแบบว่าเปลี่ยนไปวันไหนที่คุณแบบไม่เหมือนเดิมพูดไม่ดีกับเขาหรือแสดงพฤติกรรมอะไรไม่ดีหรือแบบว่าทำท่าทีที่เปลี่ยนไปเขาจะกระวนกระวายจิตใจอะไรเงี้ยเออเขาชอบที่จะมีคุณไว้แบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ไม่ขาดจากกันอืมอะไรเงี้ยความนิ่งบางครั้งความนิ่งความอะไรของคุณก็มีผลกระทบต่อจิตใจของเขาอะไรแบบนี้เช่นกันเออเหมือนกับว่าตัวคุณเป็นหลักอะเป็นหลักแบบให้กับเขาอะไรเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าคุณก็ค่อนข้างมีมีมีผลนะคะมีอิทธิพลต่อเขามากๆเลยนะคะเอออ่ะแล้วนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณแล้วเขาห่วงคุณด้วยนะเออเขาแอบมีความห่วงคุณด้วยนะ เอาจริงๆอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีแล้วก็โดนใจกันนะใครอยากให้เรื่องราวนี้เป็นของเรานะคะก็ขอให้น้อมรับพลังงานบวกๆดีๆจากไพ่ไปเลยจ้าส่วนใครนะคะอยากดูดวงส่วนตัวอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็ทักมาหลังไมค์ได้จะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะโอเคก็แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจากวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย